กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนนะครับ ก็กลับมาอยู่กับพี่พีในเกม arkservivalevoled on Mobile วันนี้นะครับเห็นปะเออ พี่ก็ทำการซื้อชุด skin ลาวามาแล้วนะครับ ราคา เจ็ดร้อย amber นะครับผม ราคาแพงมหาโหด เออ พี่ตั้งใจจะซื้อทุกชุดแล้วครับ ก็ตั้งใจจะสะสมเนาะ คือที่พี่ซื้อมาใส่พูดในคลิปแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าอีกประมาณสัก อี พี สอง อี พี นะครับ พี่ก็จะทำการรีวิว skin ทุกทุกทุก skin นะครับ แล้วก็วิธีการได้มาเนาะ ต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างนะครับผม ก็รอรอติดตามมาด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ
Okay.
เออ ก่อนอื่นพี่ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตพูดถึงตัวเองนิดนึง ว่าทำไมต้องเป็นพี่พีพี่พีนะครับผม เพราะว่าตัวพี่เองนะครับ อายุ สามสิบแปด แล้วทำงานเป็นหนุ่มโรงงานนะครับ ก็ สามสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าคงจะมากพอที่จะให้เรียกตัวเองว่าพี่แล้วนะครับ เนาะ เออทำทำงานโรงงานไม่ได้แย่นะครับ น้อง แค่อยากจะทำสิ่งที่ตัวเองรักเป็นงานอดิเรกเนาะ โอเค เพราะบางทีอ่ะพี่พี่นะพี่รู้ว่าคนที่เล่นเกม ark นะครับ ก็จะมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ สามสิบ ขึ้นมาเนาะ เออ แต่ก็คงส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับ ก็คงจะเป็นรุ่นน้องพี่หมดแล้วเนาะ โอเคนะครับ อาจจะฟังเสียงเหมือนเสียงเด็กแต่จริงๆแล้วพี่แก่แล้วเนาะ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งนะครับพี่อยากจะเปิดหน้าโชว์แก่ขึ้นมาเนาะ จะได้แบบว่าทำตัวถูกหน่อย เพราะเดี๋ยวว่าเอ้ยพี่แก่ขนาดนี้ผมไม่กล้าเรียกพี่ว่าพี่หรอกครับอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยไม่กล้าเรียกพี่ว่าเพื่อนหรอกครับอะไรอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคนะครับ เออ มีแค่นี้แหละ ก็อยากอยากจะบอกแค่นี้นะครับ เผื่อน้องๆคนไหนแบบ เอ้ยทำไมต้องพี่วะ มึงรู้รุ่นน้องกูหรือเปล่ากูแก่แล้วนะ บางคนก็จะคิดว่าตัวเองโตอยู่เสมอนะครับเนาะ โอเคมาเข้าเรื่องของเรานะครับ ก่อนอื่นพี่บอกว่าพี่ดีใจมากเลยเว้ยเกม ark เราอะแม่งอัปเดตเว้ย เดี๋ยวขอฉลองหน่อย ยิง โอเค จุดพลุฉลองหน่อยครับผม เพราะว่าจากที่พี่ไปดูมาล่าสุดนะครับ เรื่องของอานแพลตฟอร์ม เรื่องของเรือนะครับผม มันมีการอัปเดตมาครั้งนี้คือมันถูกใจพี่มากเลยเว้ยน้อง เออ เรามาเริ่มเลยนะครับ เอาตั้งแต่เรื่องของ dungeon ก่อน dungeon ที่พี่ดูมาข้อมูลตอนตอนนี้นะครับ ก็น่าจะมี dungeon ที่เกี่ยวกับ dungeon แมลงหรือเปล่า น่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันเขียนว่า worm dungeon อะ เออ dungeon แมลงน่าน่าน่าจะมีแบบเห็ดพิษเข้ามาเหมือนตอนที่เราเจอบอสด้วงอะครับ เออ ตามภาพนะ เดี๋ยวพี่ขึ้นขึ้นรูปให้นะครับ เออ ตามตามรูปมันเป็นอย่างเงี้ยพี่ก็มโนมโนไปก่อนเนาะ โอเคนะครับ แต่เรื่องถัดมาที่มันแน่นอนแล้วก็คือการเพิ่มจำนวน limit เข้ามาของอานแพลตฟอร์มนะครับผม ก่อนอื่นพี่ขอพูดถึงอานแพลตฟอร์มก่อนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเผื่อยังไม่รู้เนาะอานแพลตฟอร์มก็คืออันนี้นะครับที่พี่ยืนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอานแพลตฟอร์มก็คืออานที่สามารถวางบนหลังสัตว์แล้ว สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้างเป็นบ้านสร้างเป็นอะไรก็แล้วแต่น้องสามารถวางสิ่งปลูกสร้างได้นะครับผม เออมันก็มีเท่านี้แล้วเนาะ สัตว์ในเกม ARK Mobile นะครับตอนนี้ที่สามารถใส่อานแพลตฟอร์มได้นะครับที่พี่ดูอยู่นะน่าจะมีอยู่แค่หกตัวแหละน่าจะไม่ผิดนะครับผม ก็จะมีบอนโต้ มี พีซีโอซัวนะครับไม่แน่ใจว่าพี่ออกเสียงถูกไหมนะ พีซีโอซัวก็เจ้าไอ้ เนสซี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวที่พี่ขี่อยู่นี่นะครับก็คือนกยักษ์แล้วก็พาราเซอร์ไททันแล้วก็โมซาซอร์นะครับผมเออทั้งหกตัวนี้นะครับจะสามารถ craft อานแพลตฟอร์มแล้วก็สร้างบ้านบนหลังมันได้นะครับก็จะสร้างความสะดวกสบายในการย้ายถิ่นที่อยู่ของเรานั่นเอง อันนั้นคือข้อดีนะครับ ส่วนข้อเสียเนาะก็คือว่า สัตว์ที่ใส่อานแพลตฟอร์มนะครับทุกตัวจะไม่สามารถ request ได้นะครับ แล้วของที่สามารถวางบนอานแพลตฟอร์มได้นะครับ สิ่งปลูกสร้างอ่ะมันก็มีสิ่งที่ต้องห้ามอยู่เหมือนกัน ก็ได้แก่ แป๊บน้ำนะครับป้อมปืน auto แต่ว่าในในโหมดออฟไลน์เนี่ยสามารถวางได้นะครับป้อมปืน auto อ่ะแต่แป๊บน้ำวางวางไม่ได้แต่ออนไลน์อ่ะป้อมปืน auto วางไม่ได้แน่ๆนะครับแล้วก็จะมี จะมีแปลงผักนะครับ แปลงผักที่ปลูก species exceed นะครับ อันนี้ไม่สามารถวางได้เนาะคือวางแปลงผักได้นะครับ แต่ไม่สามารถปลูกต้นป้อมปืนได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นประตูไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์ gateway ไม่สามารถวางบนอานแพลตฟอร์มได้ แล้วก็เตาหลอมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ไอ้เครื่องเครื่องบดเนาะพี่จำชื่อมันไม่ได้ชื่อภาษาอังกฤษว่ายังไงนะครับ เออ หลังจากที่เริ่มทำช่องเนาะพี่ก็ไปทำการเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะครับ ปัจจุบันก็สามารถเขียน A ถึง Z ได้โดยที่ไม่ผิดแล้วนะครับผม เย้ โอเค เรามาเริ่มเลยนะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างเนาะสำหรับ อานแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผม เริ่มจากเจ้าตัวนกยักษ์ตัวนี้นะครับผมเขาได้เพิ่ม limit เข้ามา จากเดิมนะครับอานนกยักษ์ตัวนี้ จะสามารถวางสิ่งของจำกัดจำนวนได้อยู่ที่ สี่สิบ ชิ้นนะครับผม สี่สิบ unit ก็หมายถึงว่าทุกสิ่งอย่างที่วางลงไปแล้วไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ ตั้งแต่รีโมทอะที่ติดฝาผนัง หรือว่าเป็นคบเพลิงแบบว่าที่ติดผนังนะครับ หรือว่าจะเป็นฐาน found junction กำแพงทุกอย่างสิ่งนะครับ วางไปหนึ่งทีก็เท่ากับหนึ่งชิ้นนะครับ เดิมทีจะสามารถวางได้แค่ สี่สิบ ชิ้น ปัจจุบันนะครับ หลังจากอัปเดตล่าสุดน่ะ ก็สามารถวางได้ถึง แปดสิบ ชิ้นเลยนะครับผม เออ มันเยอะมากเลยนะน้องๆ แปดสิบ ชิ้นนะ คือมันเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยนะครับน้องๆ แล้วเรื่องเลเวลนะครับ เขาก็ลดเลเวลการ craft ลงมาด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือปกติแล้วอ่ะอานนกยักษ์ใช่ไหมเราสามารถ craft ไปที่เลเวล เก้าสิบเจ็ด เลยใช่ไหมครับน้องๆ กว่าจะได้อานนกยักษ์ไปจับกีก้าน่ะ โอ้โหแบบเหงือกแห้งอ่ะ แต่ว่าตอนนี้นะครับเราสามารถ craft ได้ตั้งแต่เลเวล เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะครับ ลดลงมา ยี่สิบ เลเวลนะ ตอนนี้น้องคนไหนเลเวล เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็รีบไป craft แล้วก็ไปจับกีก้าเลยนะครับผม ไดโนเสาร์ตัวถัดมานะครับที่พี่จะพูดถึงเนาะก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมพ่อใหญ่เขียวของเรานั่นเองพ่อใหญ่เขียวนะครับพ่อใหญ่เขียวบอนโต้ เดิมทีนะครับอานของเขาสามารถ craft ได้ที่เลเวล แปดสิบสอง นะครับแต่ตอนนี้หลังจากอัปเดตมาใหม่นะครับก็สามารถ craft ได้ตั้งแต่เลเวล หกสิบสอง เลยนะครับน้องๆจาก แปดสิบสอง เหลือ หกสิบสอง นะครับผม เออลดลงมา ยี่สิบ เลเวลเช่นกันนะครับผมส่วน limit ในการวางนะครับ limit ในการวางบนหลังพ่อใหญ่เขียวเนี่ยปกติเดิมทีจะได้อยู่ที่ หกสิบสาม unit นะครับ ตอนนี้เพิ่มไปอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับน้องๆก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก unit นั่นเองโอเคไหมคือแบบมันเยอะมากเลยอะนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันมีข้อเสียนะครับเดี๋ยวพอพูดจบทุกตัวแล้วเดี๋ยวพี่จะพูดถึงข้อเสียให้ฟังเนาะ ต่อไป คือเจ้าเนสซี่นะครับผมเจ้าเนสซี่ของเรานะครับเดิมทีนะครับอานของเขาจะสามารถ craft ได้ที่เลเวล แปดสิบสี่นะครับตอนนี้แน่นอนนะครับผมลดลงมาอีกยี่สิบเลเวลก็คือเลเวลหกสิบสี่นั่นเองเออใครเลเวลหกสิบสี่ก็เตรียมตัวไปจับเนสซี่ได้เลยนะครับ limit ในการวางจากเดิมที จากห้าสิบนะครับผมห้าสิบชิ้นเป็นหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ แล้วเมื่อกี้พี่ลืมบอกเนาะอานสัตว์ทุกอานนะครับผมสามารถทำสีได้เนาะเอออันนี้พี่ทำสีสีแดงมาแล้วทำสีแดงมาให้น้องๆดูว่ามันสามารถทำสีได้เนาะเออแล้วอีกอย่างหนึ่งขอย้อนกลับไปพูดถึงไอ้เรื่องไอ้นั่นหน่อย
Okay.
ปลอกคอนะครับที่เราคุยครั้งที่แล้วเนาะปลอกคอทุกอันสามารถทำสีได้เหมือนกันนะครับครั้งที่แล้วอ่ะพี่ คิดว่ามันทำได้แต่ตัว Simple Collar เนาะ Sample Collar แต่ว่าตัวนี้ก็ทำได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเลยนี่ลากอย่างนี้นะครับไปวางครับตึ๊บปลอกคอก็จะเปลี่ยนสีนะครับเออโอเคแค่นี้พอ โอเคครับน้องๆตัวต่อมานะครับผมก็คือเจ้าโมซาโซลัสนั่นเองนะครับผมเออโมซาโซลัสนะครับ limit เดิมของเขาอยู่ที่ห้าสิบชิ้นนะครับผมอัปเดตมาใหม่ก็เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยชิ้นนะครับผมและแน่นอนนะครับเลเวลเดิมทีครับไปที่เลเวลเก้าสิบสามนะครับแต่พออัปเดตมาใหม่น้องๆรู้ไหม ก็ได้ที่เลเวลเก้าสิบสามนะครับเออก็จะมีสัตว์ไดโนเสาร์อยู่สองตัวนะครับที่เขาไม่ได้ลดเลเวลให้นะครับก็คือเจ้าไททานโนซอรัสแล้วก็เจ้าโมซาโซลัส โมซาโซลัสเออก็ถูกแล้วนี่เออ โอเค น่าจะหมดเนาะโมซาโซลัสเอ้ยอะไรเนี่ยไอ้ขี้มันกลิ้งไปกลิ้งมาน้อง เอ้ยพี่เพิ่งเคยเห็นขี้กลิ้งนะเนี่ย เออดูขี้กลิ้งไปกลิ้งมา ลูกพ่อหัวตกน้ำมาขึ้นมา เอาไปขึ้นในนั้นซะงั้น เฮ้ยลูกพ่อเอาขึ้นใหญ่เลยกูดำน้ำไปแล้วเฮ้ยลูกกูไปไหนล่ะเอางานเข้าแล้วกู เฮ้ย จาโบกูตาย ไปไหนแล้วล่ะก็ไปนอกเรื่องไปเล่นอยู่ในเรื่องอะเนาะฮะพีเนาะเออ วิจาโบไปไหนอะ ไม่น่าเล่นเลยกู พี่น้องจาโบหายว่ะ เฮ้ยจาโบโอ้ยอยู่ไงนะลูกโอ้ยตายตายโอ้ยใจหายไปแล้วไปลูกพ่อ อุ้ยไปเปิดร้านค้าทำไม ขึ้นมานี่โอ้ยใจใจใจ ไม่ใช่เราห่วงลูกหรอกห่วงมงกุฎทอง <laughs> โอเคน้องห่วงลูกครับห่วงลูก อีกตัวหนึ่งนะครับตัวตัวที่พี่มีก่อนเนาะก็คือเจ้า ไทซานโนซอรัสนะครับผมตัวนี้นะครับเดิมทีก็ครับไปที่เลเวลหนึ่งร้อย ของใหม่ก็ครับไปที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับก็เขาไม่ลดให้แต่อย่างใดนะครับตัวนี้เขาเป็นตัว rare ตัวตัวพิเศษอยู่แล้วเนาะไม่ใช่ตัว rare แต่เป็นตัวพิเศษคีกิ้งอีกแล้ว ชอบคีกิ้ง คีกิ้งนี่เหมือนคั่วกลิ้งไหมน้อง พี่ชอบกินนะคั่วกลิ้งพี่ไม่ได้ว่าคั่วกลิ้งนะครับผม แล้วก็ limit นะครับอันนี้คือแบบสร้างแบบปราสาทได้น้องไม่ใช่ว่าแค่สร้างบ้านอะจากเดิมทีนะครับเขาก็วางในที่สองร้อยห้าสิบ unit อยู่แล้วนะครับเปลี่ยนใหม่เป็นห้าร้อย unit นะครับผมเออ แน่นอนไหมสดๆเลยใช่ปะ มันดีนะอัปเดตแบบนี้พี่ว่าแบบพี่ต้องสร้างข้างหลังแล้วล่ะบนอานไททันหรือว่าอานอะไรสักอานเนี่ยเนาะ โอเคมาอีกตัวนึงนะครับเป็นตัวตัวสุดท้ายเนาะสำหรับ ARKMobile ก็จะเป็นเจ้าพาราเซอร์นะครับแต่ว่าพาราเซอร์พี่ไม่ได้จับเขามานะครับผมก็ขอพูดถึงอย่างเดียวเนาะ เดิมทีนะครับก็จะสามารถครับอานแพลตฟอร์มได้ที่เลเวลห้าสิบนะครับของใหม่นี้นะครับน้องๆน้องๆผู้เล่นใหม่ครับเลเวลสามสิบน้องๆก็จะมีบ้านบนหลังสัตว์ได้แล้วนะครับผมเออสามารถ craft ได้ตั้งแต่เลเวลสามสิบเลยนะครับ แล้ว unit ในการวางนะครับ ก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับผม จากเดิมทีนะครับ วางได้ สามสิบสอง unit ต่อมาเปลี่ยนเป็น หกสิบสี่ unit เลยนะครับผม เออ ผู้เล่นใหม่นะครับผม เลเวล สามสิบ จัดไปเลยครับผม บ้านบนหลังพาราเซอร์ ย้ายไปย้ายมาได้นะครับผม พาราเซอร์ถ้าเกิดอัพ damage ดีๆนะครับ กระทืบขี้แตกเหมือนกันนะทำไปเล่นไปนะครับผม ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปบวกกับว่าตัวโหดมากๆอ่ะ เออ ก็พยายามเลี่ยงพวก T-Rex พวก Spino level สูงๆไว้นะครับ พาราเซอร์ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้ตัวหนึ่งนะ ไม่ใช่ขี้นะครับ Raptor นี่กระทืบไส้แตกง่ายๆเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ พี่ขอพูดถึงข้อเสียมัน ก็คือข้อเสียที่ว่าพี่คิดว่าทางเกมมันน่าจะเพิ่มเข้ามาให้ด้วยเนาะ แต่ไม่ได้เพิ่มเข้ามาให้นะครับ ก็คือเรื่องของน้ำหนัก ทุกสิ่งอย่างที่วางบน Ark แพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าน้องจะปลูกสิ่งก่อสร้างใดๆวางของอะไรก็ตาม น้ำหนักที่วางลงไปอ่ะ มันก็จะไปอยู่บนตัวสัตว์ด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นถ้าอย่างไทแทโนซอรัสตัวนี้มันไม่น่าจะเป็นปัญหาหรอกครับ เพราะเขารับน้ำหนักได้ที่หนึ่งหมื่นกิโลเนาะเอ้ยไม่ใช่หนึ่งหมื่นห้าหมื่นกิโลนะน้องๆเนี่ยตัวเนี้ยเห็นปะเออแต่ว่าตัวอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นนกยักษ์เป็น บอนโต้อย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ใช่เป็นตัวเลเวลสูงๆที่มีรับน้ำหนักได้เป็นพันสองพันสามพันอ่ะมันก็จะเป็นปัญหานิดนึงนะคือสร้างเยอะแต่ว่าเดินช้ามันก็ไม่ได้อะไรนะครับหรือว่าสร้างสร้างเยอะแต่ขยับตัวไม่ได้เพราะตัวแดงอย่างเงี้ย มันก็ถือว่ามันก็ไม่ค่อยมันเนาะแต่ก็ยังดีที่เขาเพิ่มให้นะครับแต่เรื่องน้ำหนักอ่ะไม่ว่าจะใส่เหล็กไปเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับน้ำหนักทุกสิ่งอย่างมันก็จะลงไปอยู่ในน้ำหนักสัตว์ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทาง Ark Official นะครับเขาก็แนะนำมาบอกว่าให้เราเลี้ยงสัตว์ที่สามารถแบ่งเบาน้ำหนักได้เออ สัตว์ที่แบ่งเบาน้ำหนักได้มีอะไรบ้างครับก็มีทุกๆตัวเลยที่สามารถยกขึ้นบ่าได้นะครับเอออย่างเช่นตัวนี้จาโบตัวนี้เอยหรือว่าเจ้าลิงลิงน้อยเอยหรือว่าจะเป็นเจ้ากอมบี้ อะไรอีกอะออตเตอร์พวกนี้นะครับก็อัพน้ำหนักก็เยอะสามารถช่วยแบ่งเบาน้ำหนักได้ครึ่งนึง อย่างที่พี่เคยทำคลิปบอกไปนะครับยังไงก็ลองย้อนย้อนไปดูเนาะเรื่องการแบ่งเบาน้ำหนักนะครับผม
Okay.
โอเคครับก็มาถึงไอเทมสุดท้ายนะครับที่พี่ภูมิใจนำเสนอมากสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับก็คือเจ้าเรือตัวนี้นั่นเอง Wooden Raft นะครับเพราะว่ามันสามารถ craft ได้ตั้งแต่เลเวลสิบหกเลยนะครับน้องๆของที่ใช้ craft ก็ไม่เยอะเนาะ ไม่เยอะแล้วก็ข้อดีของมันก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็ craft เรือแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่เกาะสวรรค์นะครับจนสามารถจับนกได้แล้วค่อยกลับมาที่แผ่นดินใหญ่นะครับอันนี้พี่แนะนำเฉยๆนะน้องอาจจะไปเล่นตามพี่ก็ได้แต่พี่เวลาเล่นครั้งในครั้งไหนๆนะครับพี่ก็จะทำประมาณนี้คือพอเวลสิบหกก็ craft เรือแล้วก็ไปเกาะสวรรค์ นะครับจะมีครั้งนี้นะบ้าหน่อยที่วิ่งไปเอาชิปหมาป่าที่ถ้ำเยตินะครับผมเออการทำเรือเบื้องต้นนะครับพี่ก็ทำไว้ที่ อี พี สิบนะครับผมก็ลองย้อนกลับไปดูได้เนาะ แล้วข้อดีของการมีเรืออีกอย่างนะครับที่พี่อยากจะให้น้องทำอ่ะก็คือว่าเวลาเราขับเรือไปอ่ะ เราจะอยู่ในสถานะล่องหนนะครับยกเว้นว่าน้องจะเอาสัตว์ขึ้นเรือไปด้วยแล้วสัตว์มันอยู่ต่ำเออแล้วสัตว์ตัวอื่นมันก็จะเห็นสัตว์ของน้องมันก็จะมาตีสัตว์น้องนะครับมันไม่ได้ตีเรือ ในขณะที่น้องขับเรือนะไม่ว่าสัตว์ตัวไหนมันก็จะไม่เห็นน้องเนาะสามารถขับเรือผ่านสไปโนได้เลยเวลาเห็นสไปโนอะไรเงี้ยมันจะไม่เห็นเราเนาะแต่อย่าไปเผลอหยุดเรือแล้วยืนบนเรือตอนอยู่ตรงสไปโนนะครับตายนะครับ โอเค เมื่อกี้พี่พูดถึง limit ไปยังยังไม่ได้พูดเนาะโอเค unit ที่เข้ามาใหม่นะครับก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับจากเดิมแปดสิบแปดนะครับถือว่าเยอะมากเลยนะน้อง แต่ว่าข้อเสียนะครับทุกสิ่งอย่างที่พี่พูดมาวันนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งที่แบบว่ามันค่อนข้างจะแบบรุนแรงเหมือนกันนะสำหรับพี่นะ ก็คือว่าคุณเพิ่มจำนวน unit ที่เข้ามาน่ะแต่ว่าคุณไม่เพิ่มน้ำหนักอย่างเรืออันนี้รับน้ำหนักได้ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลนะครับของที่วางบนเรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ชิ้นที่สามารถวางได้ต้องไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย น้องๆลองลองนึกภาพตามนะว่าปกติถ้าน้องสร้างวางของได้ตาม unit เดิมของมันอยู่แล้วอะแล้วน้องใส่ของจนเต็มอยู่แล้ว น้ำหนักหนึ่งร้อยแปดเอ้ยหนึ่งพันแปดร้อยกิโลอยู่แล้วอะ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรที่เราสามารถจะสร้างเพิ่มได้อะถ้าเราสร้างเพิ่มน้ำหนักมันก็เพิ่มไปด้วยซึ่งแปลว่าเราสร้างใหญ่จริงแต่ก็รับน้ำหนักได้ไม่เยอะเหมือนกันใช่ไหมคือถ้าเราสร้างกำแพงสร้างหลังคาสร้างทุกอย่างน้ำหนักพวกนี้ก็จะถูกรวมไปด้วยไม่ว่าจะเป็นอานแพลตฟอร์มหรือว่าบนเรือนะครับ ทีนี้พอคุณให้เราสร้างมากขึ้นจำนวนชิ้นมากขึ้นแต่คุณไม่เพิ่มน้ำหนักให้เราอ่ะคุณให้เป็นน้ำหนักเท่าเดิมคุณคุณแทนที่จะเพิ่มน้ำหนักเรือหรือว่า ครึ่งหนึ่งของอานแพลตฟอร์มของน้ำหนักสัตว์ที่ที่สวมใส่อ่ะเออแบบนั้นมันจะแบบว้าวมากกว่านี้เนาะ แต่แบบเนี้ย มันก็ทำให้เราแบบว่าสร้างใหญ่แต่ก็ใส่ของน้อยๆเหมือนเดิมอะน้องเนาะเหมือนกับสร้างเอาสวยเฉยๆ โอเคนะครับหวังว่าจะครบถ้วนกระบวนความนะหวังว่าจะไม่ขาดตกตรงไหนนะครับผม
Okay.
โอเคครับสำหรับเรื่องข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับการอัปเดตอานแพลตฟอร์มนะครับผมก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผมถ้าตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอออกตัวก่อนว่าพี่จะถนัดในเรื่องของออฟไลน์มากกว่านะครับถ้าเป็นเรื่องออนไลน์อะไรทำได้ไม่ได้ยังไงอันนี้พี่ไม่ทราบจริงๆนะครับถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าพี่พูดผิดพลาดตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะตึงคอมเมนต์ให้เพื่อนๆเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ